สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์มาม่า มองเฟลอ บะหมี่จาย่า
กลับมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่พี่ปุ๋ยบอกไว้นะคะ ว่าจะมีหนุ่มหล่อและก็สาวสวยจากเวที Atom Idol Search ปี 2018 มาพูดคุยกับเรานะคะ ขอต้อนรับน้องทั้งสองคนเลยนะคะ คนแรกน้องอินทาสินีสะอุบล และก็อีกคนค่ะ น้องชัชชนผลพิบูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรกันนะคะ
ชื่อเฮเลนค่ะ
น้องเฮเลน
ชื่อบาสครับ
น้องบาส
ค่ะ
ชอบเล่นบาสใช่ไหมเรา
ชอบเลี้ยงบาสค่ะ
ไม่ไม่ใช่เรา
นุ่น <laughs> หนูชอบชูดค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะให้พูดถึงเวทีการประกวดหน่อยดีกว่านะคะ กับ
ค่ะ
กดเมื่อวันเสาร์
Atom Idol Search
ครับผม
คือเวทีอะไรเอ่ย
เป็นการประกวดหา brand ambassador ของคลินิกค่ะ
ค่ะอะตอมคลินิก
อะตอมคลินิก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้บ้านฉันเอง
คลินิกอยู่ตรงไหนคะ
คลินิก
PTC ผ่านทุกวันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็สาขา
อ๋
ว่าจะแวะซะหน่อย
สุขุมวิท
อ ตรงที่เลี้ยวเข้าไปในลาดพร้าว 87
เขามี
อืม
อ่า
อืมอืม
เขามีห้าสาขา
ค่ะ
ปะ
มีห้าสาขาค่ะมีที่โคราชแล้วก็ขอนแก่นด้วยรู้สึก
ประมาณ ห้าสาขา
ค่ะ คลินิกทำอะไรบ้างคะที่คลินิก
โอ้โห เหมือนที่เราทำนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ครอบคลุมครับครอบคลุม
ไม่พูดได้ค่ะ
ค่ะใช่
พูดได้
ก็
เอาไปทำหน้ามาแล้ว
ใช่ครับไปทำหน้ามาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำไปลองทำโปรแกรมfacial care ค่ะ จะเป็นช่วยเรื่องหน้าแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
ใครที่เป็นผดหรือว่านอนน้อยแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
ก็ลองไปทำดูดีจริงๆค่ะ
ค่ะ แล้วน้องบาสไปทำอะไรมาคะ
ไปกำลังจะไปฉีดเมโซไบท์ครับเห็นคุณหมอบอกว่ามันช่วยให้ทำให้หน้าใสครับผม
ค่ะ ค่ะ อย่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะทำไมไบรท์ขนาดนี้อะ
ครับผม ยังยังไม่มี
เมโสคืออะไร
<laughs>
<laughs> อันเดียวกันกับ meso fat ไหมคะ <laughs> แล้วเวทีนี้ประกวดเมื่อวันเสาร์ที่
เสาร์
ใช่
ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีคนมาประกวดเยอะไหมคะ วันนั้นที่แบบขึ้นเวทีเลย
มันน่าเหมือนเหลือรอบ 20แล้ว
อ๋อ ครับ
ใช
อ๋อคัดมาเหลื
คัด
่
อ
มาแล้ว
ค่ะ
20 คน เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ตอนรอบ 20 คนสุดท้ายวันประกวด
ก็มีแนะนำตัวครับแนะนำตัวให้กรรมการแล้วก็มีตอบคำถามครับผมถ้าเข้ารอบ10คน
ค่ะ ค่ะ
ใช
นะคะนี่ก็คือบรรยากาศการประกวดนะคะ
่
ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้นั่นเอง วันนั้นต้องแบบมีโชว์ความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ หรือว่าไม่ต้อง
ไม่มีครับแต่ว่ามีโชว์เต้นเต้นโชว์เปิด
ใช่
โชว์เปิด
ครับผม
ใช่
ค่ะ แล้วเวลาประกวดคือจับเป็นคู่หรือว่าแยกชายหญิงคะ
อ่าแยกหมดเลยครับผม
อ๋อ
ครับผม
ใช่
คือเราไม่ได้มาแบบว่าเป็นเซตแพ็คคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แยกชายหญิง วันนั้นพี่ปุ๋ยก็ต้องเป็นกรรมการด้วยแน่เลย
ค่ะ
อันนี้คือใช่ที่อยู่ในใจไหมคะ ทั้งสองคนที่เลือกมา
ใช่มาก
ใช่มาก
ใช่มากจนพิธีกรบอกว่าอุ๊ย <laughs> นางรู้ว่าชอบแบบไหน
<laughs> นั่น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 รู้อีกว่าชอบแบบไหน งั้นจำคำถามวันนั้นได้ไหม
น้องโดนของพี่
เอ
น้องเฮเลน
อน้อง
ค่ะใช่
น้องเฮเลน
คือตอนแรกคือหนูก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่า ช่วยให้หนู หายตื่นเต้นขึ้นด้วยการถามว่าตื่นเต้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเริ่มแบบไม่ตื่นเต้นเริ่ม relax ค่ะแล้วก็เริ่มตอบได้ปกติวันนั้นเหมือนจะถามว่า
ค่ะ relax อ่า ค่ะ
อ่า ตอนเด็กได้ผ่านอะไรมาบ้างความผิดพลาดแล้วก็แก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกว่าตอนเด็กผ่านมีดหมอ
ไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอหมายถึงว่าในอดีตเขาอะเคยผ่านอะไร
อ่า
ค่ะ
บ้างแล้วก็อะไรที่ยังส่งผลถึงปัจจุบัน
ใช่
ค่ะแล้วเราตอบว่ายังไงคะวันนั้น
ค่ะ ก็ตอบยาวอยู่นะคะก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
ประมาณว่า
ค่ะ ก็ตอบไปว่าตอนช่วงเด็กๆเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขาจะให้อิสระทางด้านความคิดเขาจะไม่บังคับอะไรอะไร
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูก็เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ได้ทำอะไรแบบผิดพลาดไปตัดสินใจผิดพลาดไปหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอมันผิดพลาดเยอะแล้วเราก็ได้บทเรียนมาเยอะค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบว่ารู้เร็วรู้ทันก็แบบดึงตัวเองขึ้นมาทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนคิดว่าตัวเองน่าจะโตความคิดโตขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
22ค่ะ
เพิ่ง22
น้องเขารู้ตัวหล่อนนะไม่
ใช่ค่ะ
รู้ตัว
รู้ตัว
22
รู้ไม่เร็ว
ค่ะ
32ค่ะตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้ตัวเลยว่าอะไรผิดพลาดไม่ผิดพลาด
ค่ะ
น้องบาสล่ะได้คำถามอะไรเอ่ย
ได้คำถาม จากพี่บูมมั้งฮะน่าจะใช่เขาชื่อพี่บูมเขาถามว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้ได้เป็น อะตอมไอดอลเซิร์ช
อืม
ค่ะ
แล้วต้องประชาสัมพันธ์ให้คลินิก จะประชาสัมพันธ์ทางไหนแล้วก็ด้วยวิธีการใดครับผม
ค่ะ
บาสก็ตอบไปว่า บาสจะให้ตัวเองเป็นสื่อครับผมเป็นสื่อในการกระจาย
อืม
ข่าว ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปไกลมากครับผม ก็ทั้ง Facebook Twitter Instagram ครับผม
อืม
ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
เพื่อนเต็มป่ะ
<laughs>
เต็มแล้วกดติดตามค่ะแอดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ ดีดออกมาคนหนึ่งฉันจะเข้า
เอ อเลิศตรงนี้นะคะ แล้วเวทีนี้ค่ะเขา เฟ้นหาคือเขาต้องการคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์
แบรนด์
brand
Brand
ใช่ครับผม
ค่ะ
ambassador แล้วเขา
Ambassador
ใช่
ต้องให้เราทำทุกอย่างที่คลินิกเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ก็ได้ทำหน้าฟรีในระยะเวลา1ปีในมูลค่า200,000
ค่ะ
บาทค่ะ
แล้วภารกิจต่อจากนี้ล่ะคะนอกจากการโชว์หน้าสวยๆหล่อๆของเราแล้ว
ก็น่าจะเป็นการออกงานกับคุณหมออะตอมครับผม
ใช
อื่
ไปเวลาคุณหมออะตอมมีงานหรือแบบมีโปรโมทคลินิกก็ต้องไปกับเขาครับผม
ม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคยประกวดอะไรมาก่อนไหมคะทั้งสองคน
หนูเคยประกวดมิสมอเตอร์โชว์มาค่ะ
น้องเฮเลน
ค่ะ
เคยผ่านแค่เวทีเดียวเองใช่ค่ะ
ค่ะตอนนั้นได้ตำแหน่งเข้า
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นคือผ่านเข้ารอบ20คนเฉยๆค่ะใช่
รอบไหม 20คนสุดท้าย Miss Motor Show อืม
ใช่ค่ะ
ผ่านมาน้อยเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้แบบผ่านการประกวดมา
อันนี้ผ่านมาเยอะ
ค่ะ
เยอะ
แล้วน้องบาสล่ะคะ
เยอะไหม
บาสเวทีนี้เวทีแรกครับผม
เวทีแรก
ฮะ
ใช่ใช่ครับผม
ว่าตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากครับตอนเขาประกาศที่แบบโอ้ย
แล้วทำไมถึงมา
ลุ้นไหมว่าจะได้
ลุ้นมากครับ
ประกวดอ่ะ
ก็มีรุ่นพี่ทักไปครับ
ค่ะ
รุ่นพี่ทักมาส่งมาให้ดูว่าแบบสนใจไหมสนใจมาประกวดไหมบาสก็ดูว่าแบบ มันน่าจะเป็นโอกาสนะครับ ก็สนใจก็เลยลองเข้ามาประกวดดู
ยังเรียนอยู่ทั้งสองคนไหมคะเรียน
เรียนอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนกันคะ
หนูเรียนมรังสิตค่ะ
มรังสิต
บาเรียนสวนสุนันทาครับผม
เอาไม่แพง
สวนสุนันทา
อุ้ยสวนสุนันทาปีอะไรอ่ะ
ปีสามครับ
ปีสามคณะอะไรคะ
คณะอะไรอ่ะ
บาเรียนศิลปกรรมเรียนดนตรีครับ
ดนตรีศิลปกรรม
ศิลปกรรมปีแล้วไปดาวเดือนปีล่าสุดปีหนึ่ง
แล้วนี่เรียนคณะอะไรคะ
มนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์แล้ววางแผนหมดสัญญา1 ปีนี้จะประกวดกันต่อไหมคะ
เขาห้ามเหรอเขาไม่ได้ห้าม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ห้ามค่ะไม่ได้
ได้ห้าม
ห้ามประกวดได้
ห้ามต่อ
แค่เรื่องคลินิกเรื่องเดียวอย่างอื่นได้หมด
ใช่ค่ะ
อยากไหมคะอยากประกวดไหม
ใช่ ก็จริงๆปีนี้ก็มี plan ว่าจะประกวดอยู่ค่ะ
ดูเวทีอะไรไว้คะ
มิสแกรนด์ทักเวนไหม
ก็ดูที่ลำปางเลยค่ะเป็นชื่อบอกได้ใช่ไหมคะ
บอกได้ค่ะ
สลุงหลวง
สลุงหลวงใช่ค่ะ
อ๋อธิดาสลุงหลวง
ไปหรอ เสียงทายนะ
ใช่ค่ะ เสี่ยงทายใช่ค่ะก็จะลองดู
อืม แต่จริงๆหน้าน้องเขาแบบ
ไทย
เออ
แต่เป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
คือจะไทยก็ได้ฝรั่งก็ได้
ฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะแล้วน้องบาสล่ะคะอยากประกวดเวทีไหนอีกไหม
บาสก็มีประกวดเหมือนกันครับมี
ค่ะ
สงกรานต์นี้ไปพระประแดงครับผม
ค่ะ
ว้าวพระประแดง
มีคนดูแลหรือยังคะ
มีครับมีเจ้คอยดูแลให้ผม
อ๋อ เจ แล้วเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้มีแบบ
มีเดี๋ยวให้อีก
อ๋อ
วันนั้นได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
วันนั้นได้เดี๋ยวให้อีก
ได้แล้วค่ะ
ได้ใช้หรือยังคะ MTI เป็นไงบ้างอวยให้คุณแม่หน่
โอ้
อย
ไม่เขาเรียนแต่งหน้าเขาเรียน
ย
เรียนแต่งหน้า
แต่งหน้า
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะให้พูดถึง MTI หน่อยค่ะ
เขาเรียนแต่งหน้า ได้อะไรไหม
อืม ได้เยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะได้หลายขั้นตอนเลย
แต่ก่อนบาสแต่งหน้าไม่เป็นเลยครีม
นี่แต่งได้แล้ว
ก็พอได้นิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้แบบชำนาญมาก ก็แต่ก่อนก็จะไม่ค่อยดูแลผิวหน้าเท่าไหร่ครับผม
อืม
พอได้เข้ามา ประกวดก็เริ่มดูแลผิวหน้าขึ้นครับ
ค่ะรู้
ตั้งแต่ล้างเลยนะ
เริ่มทาครีมเริ่มทาครีมเริ่ม
บำรุง
อืม
ทุกสิ่งอย่างเพราะว่าอายุน้อยก็จริงแต่ว่า
ครับผม
ไม่ต้องรอให้มีริ้วรอยนะ
ค่ะ
มันจะ delay เหมือนเรา
อื
<laughs> มันจะต้องทำตั้งแต่ยังไม่มีริ้วรอย
ม
จริงไม่ใช่รอให้มันมีปัญหาแล้วค่อยมาแก้นะคะแล้วน้องล่ะคะได้
ใช่
อืม
เรียนแต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าเองเป็นปะ
ก็เป็นพอเป็นบ้างค่ะแต่ว่า
ก่อนที่จะมาเรียนกับพอมาเรียนต่างกันไหม
ก็ต่างกันตรงที่ปกติแล้วหนูจะเป็นคนล้างหน้าแบบไม่สะอาดค่ะก็จะชอบผดขึ้นใช่ค่ะแล้วก็ได้รู้ขั้นตอนการแต่งหน้าหลายขั้นตอนก็จะมีประมาณ3ขั้นตอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ใช่ค่ะหนูก็พอได้ลองใช้แล้วเอากลับไปใช้ที่บ้านก็รู้สึกว่าหน้าสะอาดขึ้นเพราะปกติแล้วอ่ะสำลีอะค่ะที่หนูเช็ดอะ
อืม
มันจะดำอยู่ตลอดเลยแล้วหนูก็ทิ้งไปเลยแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คราวนี้หนูเช็ดจนแบบมันขาวใช่จะเหลือใช่จนไม่ดำแล้ว
อืม ค่ะ จนสำลีมันไม่ดำแล้ว ค่ะต้องดูแลผิวหน้าให้ดี
อย่างผู้ชายอย่างเงี้ยคิดว่า
ใช่
ตอนเนี้ยการแต่งหน้าสำคัญไหม
คิดว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าหน้าสดมันก็ไม่ได้ดูได้เท่าไหร่ <laughs> ก็มันเป็น first impression ครับผม เป็นสิ่งแรกที่คนมองเข้ามาแล้วจะเห็น มาคิดว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ
ใช
ค่ะ
ครับผม่ทำให้คนประทับใจเราครับผม
เดี๋ยวนี้แต่งหน้ากับเรื่องคลินิกนี่มันสัมพันธ์กันเนาะ
ใช่
ครับ
บอกอีกเรื่องหนึ่งว่า
แล้วเรา
<laughs> ใครที่ทำศัลยกรรมมาแล้วแบบมีรอยเขียวรอยมุ่งนิดนู่นนี่
ใช่
แต่งหน้าแล้วปิดไปเลย
ค่ะแล้ว
อืม
อย่างที่
ทั้งสองคนล่ะคะมีความรู้สึกกับ การทำศัลยกรรมหรือว่าเนี่ย คือบางคนจะโดนมองไงว่าเฮ้ยไปประกวดคลินิกศัลยกรรมนี่ต้องทำมาเยอะสินู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยเราแอนตี้ไหมคะ
อืม จริงๆไม่ anti นะคะแต่ว่า คิดว่า เออแต่ว่าจริงๆก็ไม่ชอบทำเยอะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะคิดว่าน่าจะปรับเล็กๆน้อยๆอย่างนี้มากกว่าจริงๆคนก็น่าจะดูออกว่าเราทำเยอะไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูออกไหม ดูออกไหม
<laughs> อันนี้หนูคิดว่าน่าจะทำจมูกอย่างเดียวหรือเปล่า
น้องบาสล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่เนี่ยทำศัลยกรรมหรือว่าทำสวยทำหล่อ
อืม วัดว่ามันก็เป็นความชอบของเขามากกว่าครับผม
ค่ะ
ว่าเป็นความชอบ เขาอาจจะคิดว่าเขาทำแล้วเขาสวยมันทำมามันก็สวยนะ แต่ก็
ไม่ได้แอนตี้
ไม่ได้ anti ครับผมไม่ได้ anti
คือถ้าแฟนทำศัลยกรรมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ่าใช่ถ้าแฟนไปทำจะว่าไหม
หรือเปล่า
ไม่ได้ว่าครับแต่ว่าถ้าเกิดมีแฟนก็อยาก
แต่เลือกคนทำศัลยกรรมหรือคนหน้าธรรมชาติ
อยากได้แฟนหน้าธรรมชาติมากกว่า
ไม่มี
อย่าให้
ครับ
แล้ว
ดูคงไม่มีแล้วค่ะทุกวันนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่า
เออดูออกเหรอ
หน้าเขา บางผู้หญิงบางคนทำแล้วมันดูไม่ออกนะแบบเขาทำมาดีอะนี่ยังดูออกว่าทำจมูกอยู่เลย
อืม
อ้าว